เราอยู่กันที่ร้านเส้นและเส้นเย็นตาโฟขลุกขลิกค่ะ
โหมีคำว่าเย็นตาโฟก็แสดงว่าเขาต้องเด่นเรื่องเย็นตาโฟมากๆแน่ๆเลยเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วบอกเลยว่ารสเด็ดมากๆ ก็คือไม่ต้องปรุงกันเลยร้านนี้
อา
คือรสเด็ดจริง
ตอนที่มาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยหาร้านเย็นตาโฟที่ถูกใจเหมือนที่บ้านเราอ่ะมันไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยเราทำเองแล้วกันอะไร
ถูกใจ เออ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ตายตาหลับแล้ววันเนี้ย อร่อยไหม
อร่อยมาก อร่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราในรายการ
พร้อมเปย์
พร้อมเปย์อยู่กับสตาร์ค่ะ
และออมเล็ตค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้พวกเรานะคะมาพร้อมเปย์กันที่
แถวสามย่านมิตรทาวน์นั่นเองค่ะ
ใช่ก็เรียกได้ว่าเป็นแถวที่แบบมีร้านอาหารเยอะมากมายเลยเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาในแนวไหนคะ
ใช่ เป็นแนวเส้นแนวสไตล์ออมเล็ตเลยออมืเล็ตชอบมากแนวเส้นเนี่ย
อ ม ใช
แต่วันนี้นะคะ
่
เราอยู่กันที่ร้านเส้นและเส้นเย็นตาโฟขลุกขลิกค่ะ
โอ้โฮมีคำว่าเย็นตาโฟก็แสดงว่าเขาต้องเด่นเรื่องเย็นตาโฟมากๆแน่ๆเลยเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วบอกเลยว่ารสเด็ดมากๆ ก็คือไม่ต้องปรุงกันเลยร้านนี้
อา
คือรสเด็ดจริงๆหิวแล้วว่าพูดมาขนาดเนี้ยอยากกินแล้วว่า
อ๋อ เออ ได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกันแน่นอนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามพี่เจ้าของร้านก่อนนะคะว่ามีเมนูไหนแนะนำบ้าง
อ่างั้นเราไม่รอช้านะคะ ไปถามพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะเป็นพี่เจ้าของร้านนะคะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะหยกนะคะเจ้าของร้านเส้นและเส้นเย็นตาโฟขลุกขลิกค่ะ
ค่ะสวยมากเลยค่
สวยมาก
<laughs> ขอบคุณ
ะ
เลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข้างนอกอากาศค่อนข้างที่จะร้อน เดี๋ยวแบบไปคุยกัน
เราไป
ได้เชิญข้างในเลยมีแอร์ด้วยค่ะ
ข้างในไหม ได้
ได้
ข้างใน
เย็นๆเลย
ค่ะ
มีแอร์นะคะทุกคน
นี่ถูกใจเลยนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะก็มีแอร์ที่เย็นมากๆเลยค่ะ
อ่า ใช่ครับ ใช่บอกเลยว่าร้านนี้ตอบโจทย์อากาศร้อนๆแบบนี้ก็คือมีแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสั่งอาหารนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกับพี่เจ้าของร้านกันสักนิดนึงนะคะคือสตาร์อยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของร้านนี้เปิดไปกี่เท่าไหร่แล้วคะกี่ปีแล้ว
ค่ะร้านนี้นะคะเปิดมา2ปีแล้วตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจากตรงสะพานควายเกาะแล้วเราก็เพิ่งย้ายร้านเนี่ยมาอยู่ที่สามย่านซอยจุฬา50เนี่ยได้ประมาณ
อืม
7-8 เดือนแล้วจุดเริ่มต้นของร้านเนี้ยคือจริงๆอ่ะเรามีร้านเย็นตาโฟในอุดมคติตั้งที่ทานตั้งแต่เด็กคือมีร้านประจำอยู่ที่บางพระเพราะฉะนั้นเราก็พอเรียนเนี่ยจนถึงม.ปลายเนี่ยเรามาเรียนที่กรุงเทพตอนที่มาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยหาร้านเย็นตาโฟที่ถูกใจ
ค่ะ อืม
ถูกใจ
เหมือนที่บ้านเราอ่ะมันไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยเราทำเองแล้วกันอะไร
เออ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่เพราะเราชอบเย็นตาโฟที่มันแบบรสจัดจ้าน
แล้วพอย้ายมาจากที่สะพานควายแล้วมาเปิดที่นี่คนเยอะมากเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเราติดกับจุฬาด้วยมหาลัยจุฬาแล้วก็ยังมีโรงเรียนเป็นสาธิตจุฬาด้วยก็คือจะได้ทั้งกลุ่มน้องนักเรียนน้องนักศึกษาแล้วก็เป็นกลุ่มทำงานเพราะว่าเป็นย่านออฟฟิศด้วยก็ค่อนข้างจะหลาก
อา
อ๋อ
หลายเลย
ที่เนี่ยค่ะมีเมนูอะไรบ้างคะ
ชื่อร้านเส้นและเส้นเย็นตาโฟขลุกขลิกก็เมนูเด็ดก็เป็นอะไรไปได้นอกจากเย็นตาโฟนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ชอบเย็นตาโฟเนี่ยร้านเราจริงๆก็คือมีหลากหลายจะเป็นต้มยำหรือว่าจะเป็นเส้นหมี่คลุกโบราณที่ตอนนี้ฮิตกันอยู่เนี่ยเราก็มีเหมือนกันแต่ว่าเมนูเด็ดเนี่ยนอกจากเย็นตาโฟแล้วเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่กรอบไข่มะตูมค่ะ
อ่
อืมใช่
ที่เป็นเมนู
า
ค่ะส่วนตัวสตาร์นะคะก็คือยังไม่เคยกินเย็นตาโฟเลยก็คือต้องมาลองแล้วค่ะ
ต้องเปิดโลกที่ร้านแล้ว
ใช่ เออแล้วก็เห็นว่าแบบมีกลุ่มลูกค้านะคะที่เป็น
<laughs> ค่ะ
นักศึกษาเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นช่วงวัยไหนอะคะหรือว่าทุกเพศทุกวัยเลย
จริงๆดูทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
อื
อ่
ก็จะแล้วแต่ช่
ม
า
วงถ้าอย่างช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศแต่ว่าช่วง11โมงอะไรเงี้ยหรือช่วงบ่ายก็จะเป็นน้องๆนักศึกษา
อืม
เย็นตาโฟของร้านพี่อะค่ะมีสิ่งที่แตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างคะ
ค่ะของที่ร้านนะคะพริกของเราเราเนี่ยเป็นเย็นตาโฟแบบรสจัดจ้านเราดองพริกเองนะคะแล้วก็ที่ร้านเนี่ยสามารถเลือกความเผ็ดได้เลยไม่ใส่พริกอนุบาลน้อยกลางมากแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือที่ร้านเนี่ยเป็นเย็นตาโฟน้ำขลุกขลิกก็คือน้ำน้อยๆเพื่อให้รสเนี่ยรสชาติเนี่ยมันจัดจ้านยิ่ง
อื ม อืม
อ่าก็
ขึ้นค่ะถ้าใครเป็น ชอบทานรสจัดเนี่ยห้ามพลาดเลย
ใช่แต่คือดีมากๆเลยค่ะที่ให้เลือกระดับความเผ็ดได้อันนี้ถูกใจหนูมากใช่แล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูเลยต้องสั่งแล้วนะคะวันนี้
ถูกใจตาเลยค่ะ ใช่ค่ะเราจะแบบมาไม่ธรรมดา
สั่งแบบธรรมดาไม่ได้
ไม่ทำไม่ได้เพราะว่า
รายการของเรามันชื่อพร้อมเปย
พร้อมเปย์รายการนี้มาเปย์ค่ะหนูอยากจะสั่งแบบว่าเย็นตาโฟในราคา500
์ อืม
บาท
เดี๋ยวจัดให้เต็มเลยค่ะ
ได้
อ่า
ค่ะโหอยากจะเห็นแล้วนะคะว่ามันจะแบบ
มันจะใหญ่ขนาดไหน
มายังไง
ค่ะค่ะ
มันจะน่าชิมขนาดไหนน่าลองขนาดไหนเราไปรอดูกันเลยค่ะ
เออ โอเค ค่ะ
โอ้โหใหญ่อลังการมาก
อืมใช่ค่ะ
แบบว่าเป็นหม้อไฟเลย
ใช่แล้วก็มีหลากหลายเส้นให้เลือกมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะมีทั้งเส้นหมี่มีเหลืองเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็กให้ลองชิมกันเลย
อืมใช่ก็คือครบเลยถ้าเราสั่งแบบนี้นะคะในราคา500 บาทค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็กุ้งอ่ะได้ตั้ง7ตัวทุกคนเยอะมากแล้วตัวอย่างใหญ่อ่ะ
โอ้โห ใช่แต่ว่าดูจากสีแล้วดูจัดจ้านมากเลยนะคะปกตินะคะพี่ออมเล็ตชอบกินเส้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะอืม
เส้นหมี่คือแบบว่ามันถึงรสมากแล้วสตาร์ชอบเส้นไหน มีเหลืองเหรอ
ใช่ใช่มีเหลืองมีเหลือง
อ่าแล้วในเนี้ยแบบว่ามีทั้งเกี๊ยวแล้วก็
อืมเกี๊ยวด้วยเหรอ
มีแคบหมูแล้วก็มีตัวนี้ที่สตาร์แบบชอบมาก
คือเห็ดหูหนูขาวค่ะแต่ว่าสีมันดูแบบเผ็ดมากเลยพี่ออมเล็ตลองชิมเลยไหมคะ
โอเคได้งั้นเราไม่รอช้านะคะเรามาชิมเลย
อ่าแบ่งให้
นี่นะคะมีทั้งปลาหมึกมีทั้งกุ้งคือเยอะมากแบบทะเลหม้อไฟเลยก็ว่าได้ อร่อยมากแบบว่าอย่างที่พี่เจ้าของร้านได้บอกไว้ว่าแบบว่าเขาต้องการให้รสชาติมันแบบเข้มข้นแล้วก็นัวๆบอกนัวมากแล้วก็จัดจ้านมากคือไม่ต้องปรุงเลยอันนี้ยังไม่ได้ปรุงเลยนะคะคืออร่อยแล้วสตาร์แบบอร่อยจริงไม่เผ็ดเลย
จริงเหรอ
แต่ว่าลองนิดนึงก็ได้เพราะว่าพี่เป็นคนกินเผ็ด
พี่เจ้าของร้านนะคะบอกว่าเป็นเผ็ดกลางค่ะกลัวเผ็ดอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
รอกัน <laughs> สองสาม
หนึ่งสอง อร่อยไหมสตาร์แบบอร่อยจริงไม่เผ็ดเลย
เผ็ดเผ็ด <laughs> แต่ว่าไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
มันเป็นเผ็ดระดับกลางทุกคนมาก็สามารถแบบเลือกระดับได้ว่าจะเอาเผ็ดแบบไหนอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือหนูชอบตรงที่เขามีให้ติ๊กแบบนี้เลยค่ะ แบบ ให้เลือกได้เลยว่าแบบจะเผ็ดน้อยเผ็ดมากหรือว่าไม่ใส่พริกเลยคือดีมากเหมาะกับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะใช่พี่ออมเล็ตถูกใจจริงใช่ไหมคะ
ชอบอะ
อืมมากเลย
แบบนี้คือเข้มข้นมากเป็นเย็นตาโฟที่ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดเลยก็คือเต็ม10ก็คือถูกหมดเลยเพราะว่ามันเข้มข้นมากแล้วก็ไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไปอะไรเงี้ยกลมกล่อม
อืมเออ อืม ค่ะ
สำหรับสตาร์ที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเพิ่งเคยกินเย็นตาโฟครั้งแรกรู้สึกว่าประทับใจไหม
ก็ชอบนะคะแต่ว่าหนูว่าถ้าเป็นหนูหนูจะสั่งเผ็ดน้อยกว่านี้
ก็ถือว่าแบบว่า ประทับใจเนาะ
ได้ประทับใจค่ะเปิดประสบการณ์เลยนะคะเนี่ย
ถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่จะมาย่านนี้ก็คือจะกินร้านนี้เลยเพราะว่าอร่อยมากชอบมากเลยอะเวลาอร่อยแล้วไม่อยากพูดอะไรแล้วว่ามันอร่อยอะมันเผ็ดปะ เผ็ดมากเลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กินเองก็ได้หม้อเนี้ย
โอเคได้เลยใช่ให้พี่อมเล็ตเลยเดี๋ยวหนูจะสั่งใหม่ <laughs> หนูจะสั่งแบบว่าไม่ใส่พริกเลยค่ะ อืม
ตายตาหลับแล้ววันเนี้ย ใครที่แบบว่าอยากสั่งแบบรายการพร้อมเปย์มาแบบมากับเพื่อนแล้วแบบแย่งกันว่าจะกินเมนูแบบว่าจะกินเส้นอะไร ตอบโจทย์ค่ะ
อืม
เกี๊ยวเขาอร่อยมากเลยอร่อยยันเกี๊ยวอ่ะ
นี่หนู อยากให้ชิมอันนี้มากคือมันอมแบบน้ำแบบเย็นตาโฟมากเลยร้อนอะร้อนนะควันเยอะมากร้อนนะ
ดูควันดิ
คือมันแบบน้ำมันอยู่ข้างในแบบเผ็ดหมดเลยอะ
อืม โอ้
ใช่ไหม
เส้นมีเหลืองเขาจะเป็นแบนๆนะคะเส้นแบนๆเวลากินกับเย็นตาโฟจะอร่อยมากแบบว่าคูณสองเลยอะชอบมาก
เฮ้ยพี่ออมเล็ต สองสาม
สองสาม
หนูว่ามันเข้ากับเส้นหมี่เหลืองมากเลยค่ะ ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเขาทำแบบไม่ใส่พริกมาให้สตาร์แล้ว
อืม ถูกใจมากเลยค่ะ
นี่
แต่ว่าถ้าสมมติใครยังแบบว่าปรุงไม่พอใจนะคะก็ยังมีเครื่องปรุงให้แบบจัดเต็มมากแต่คิดว่าไม่ต้องปรุงแล้วเนาะ
ใช่ไม่ต้องปรุงแล้วคือมันอร่อยแล้วอะแบบว่าอร่อยเลิศสุดๆที่สุดแล้วถ้าเรื่องเย็นตาโฟให้
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
number one
อันนี้แบบไม่เผ็ด สีค่อนข้างน่ารัก
ใช่สีน่ารักมากบาร์บี้
พี่ออมเล็ตรอสุดๆอะแป๊บนึงนะ
คือสายตาตอนนี้อยากเอาเข้าปากแล้วแล้วก็แบบว่าอยากกินละสองสาม
มา หนึ่งสองสาม
อร่อยไหม
อร่อยมาก ออกแล้ว อร่อย
เนี่ยขนาดแบบว่าไม่เผ็ดแล้วแบบไม่ต้องปรุงอ่ะยังอร่อยอ่ะบอกแล้วว่าร้านเขาเด็ดจริงแบบไม่ต้องปรุง
พี่เขาใจดีมากเลยนะคะทำแบบไม่เผ็ดมาให้สตาร์ด้วย
ใช่ค่ะใจดีมากๆก็คือเขาเห็นไงแบบว่านั่งกินแล้วก็แบบเอ็นดูกินน้ำบ่อยมากเนาะเขาก็เลยแบบว่าไปทำมาแบบไม่เผ็ดให้แล้วสตาร์ก็พอกินปุ๊บสายตาเป็นประกายแบบว่าอร่อยมากอย่างนี้เลย
คือจะเป็นร้านใหม่ร้านโปรดอีกหนึ่งร้านเหมือนกันค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย
ถือว่าเป็นการแบบลองครั้งแรกก็คือดีเลย
ใช่ ต้องมากินที่นี่เท่านั้นด้วยนะ
อื
เดี๋ยวที่อื่นทำเผ็ดให้หนูไงที่นี่เขามีหลากหลาย
ม อ่าแต่ที่นี่เขาแบบว่ามีให้เลือกใช่ไหม
ต้องถามคะแนนไหมไม่ต้องถามแล้วมั้งคือมันเต็มร้อย
น่าจะรู้แล้วอยู่ก็คือถ้ามีร้อยก็ให้ร้อยมีล้านก็ให้ล้านคะแนนเต็ม
เออคือส่วนสตาร์นะคะก็รู้สึกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์การกินเย็นตาโฟครั้งแรกเลยค่ะได้ลองชิมทั้งแบบไม่เผ็ดแล้วก็แบบเผ็ดด้วย
ชอบไหม
ชอบนะเพราะว่ามันแบบมันมีความกลมกล่อมเนาะมีเปรี้ยวนิดนึง
อ่า ให้คะแนนเต็มเท่าไหร่อะถ้าแบบ
อร่อย 10 เต็ม 10 100เต็ม 100ไปเลยค่ะเป็นการแบบเปิดประสบการณ์ที่ดี
เออ ถือว่าวันนี้แบบ mission complete เพราะว่าป้ายยาสตาร์เข้าสาวกเรียนโฟกับออมได้สำเร็จ
อื ม ใช่แต่คือจะไม่ไปกินร้านอื่นแล้วต้องมากินร้านนี้เท่านั้น
เพราะว่ามันอร่อยเกินใช่ป่ะมีให้เลือกระดับความเผ็ดด้วยดีมาก
ใช่อร่อยเกิน ใช่เส้นก็คือแบบดีไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าใครอยากจะมากินตามพวกเรานะคะก็มาได้ที่ซอยจุฬา50ค่ะเปิด9โมงเช้า9โมงครึ่งนะคะถึง2ทุ่มเลย
งั้นวันนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าอยากจะกินแบบอย่างหนำใจอยากกินแบบจุกๆแล้วนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแต่ว่าใครที่อยากจะรู้นะคะว่ารายการพร้อมเปย์ของเราเนี่ยจะไปชิมกันที่ไหนหรือว่าจะไปทำอะไรกันที่ไหนเนี่ยก็รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะไปกินกันเลย
งั้นวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยกินเลยดีกว่า
เอา
เห็นน้องมีความสุขแล้วก็ดีใจ
มันไม่เผ็ดแล้วไง